ความเศร้าเสียใจ แล้วทุกคนก็ตั้งคำถามว่าตำรวจคนที่ก่อเหตุซึ่งฆ่าตัวตายไปแล้ว มีสติสัมปชัญญะครบหรือเปล่า เมายาหรือไม่ เครียด มีภาวะซึมเศร้า มีภาวะอาการทางจิตหรือเปล่า นั่นคือความโศกเศร้าเสียใจที่ไม่อาจประมาณได้ ความสูญเสียชีวิตที่บริสุทธิ์ไป 36 ชีวิต โดยทุกคนเสียใจบนคำถามที่ว่าคนก่อเหตุมีสติสัมปชัญญะครบหรือไม่ และร่วมเสียใจไปกับครอบครัวพ่อแม่ของผู้ที่เสียชีวิต ย้อนกลับไป 6 ตุลาคม 2519 ทางการบอกว่าเสียชีวิตไป 40 ลุงด่างบอกว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 200 ชีวิต ที่ถูกไล่ยิง ยิ่งกว่าหมูกว่าหมาในวันนั้น การตายของคน 200 ชีวิตในวันนั้น ไม่มีใครเสียใจให้ ไม่มีนะคะ ไปดูภาพในเหตุการณ์ 6 ตุลา ตำรวจพลร่มที่เข้ามาปฏิบัติการนั่งรถเข้ามาจากหัวหิน ประชาชนโห่ร้องต้อนรับเหมือนเป็นวีรบุรุษสงคราม ตอนที่กำลังจะไปฆ่านักศึกษาในธรรมศาสตร์ ฆ่าเสร็จตอนเย็นรถถังมาจอดโชว์อยู่ที่ลานพระรูป เด็กไปปีนรถถังยิ้มร่าดีใจ ทุกคนเฉลิมฉลองให้กับการตายของ 200 ชีวิต ที่เป็นไอ้พวกคอมมิวนิสต์ เป็นไอ้พวกจักรวรรดินิยม คอมมิวนิสต์ ไทยต่างด้าวเท้าต่างแดนที่สมควรจะตายแล้ว ในวันนั้นทุกคนหัวเราะยินดีให้กับการตายของคน 200 ชีวิต ที่มากไปกว่านั้น แต่คนอาจจะไม่ทราบ ลองไปถามญาติวีรชน 6 ตุลา ศพของคนที่ตายในวันนั้น วัดไม่รับเผา ครั้งเดียวที่คนไทยสมน้ำหน้าดีอกดีใจกับการตายของคนที่อยู่ในชาติเดียวกัน 6 ตุลา 19 เสียไป 200 ศพ หลายคนอาจจะบอกว่ากำลังจะพูดถึงเมษาพฤษภา 53 ใช่ไหม เดี๋ยวจะพูดต่อไป ความเสียอกเสียใจให้กับความตายของชาวตากใบ ไม่เคยมีความเสียอกเสียใจให้กับการตายของคนเสื้อแดงในเหตุการณ์เมษาพฤษภา 53 จนกระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความตายของคนเหล่านี้ ถ้าให้พี่สรุปบรรทัดเดียว คือความตายที่เกิดจากมือของชนชั้นนำที่ทำต่อคนที่ใฝ่ฝันอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง คนที่ไม่สยบยอมต่ออำนาจ คนที่เรียกร้องอนาคตที่พวกเขาเลือก ที่พวกเขากำหนด คนที่ตั้งคำถามกับอำนาจที่ถูกใช้กดขี่พวกเขา ตุลา16ตุลา19ตุลา47เมษาพฤษภา53คนที่เพียงแค่เรียกร้องและใฝ่ฝันถึงโลกที่ดีกว่านี้ที่พวกเราควรจะได้อยู่ด้วยกันกับพวกเขาถ้าพวกเขาไม่ตายไปซะก่อน ความผิดเดียวของคนเหล่านี้ก็คือ พวกเขาเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงที่ชนชั้นนำไม่ต้องการให้เกิด ที่ชนชั้นนำไม่ต้องการให้เปลี่ยนแปลง ความผิดของพวกเราที่อยู่ตรงนี้ในวันนี้ ในวันข้างหน้าอาจจะโดนพิพากษาแบบเดียวกันหรือเปล่า พวกคุณบอกได้ไหมว่าพวกคุณไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง คนที่นั่งอยู่ตรงนี้พี่คิดว่า 90% อย่างต่ำใฝ่ฝันถึงประเทศไทยที่ดีกว่านี้ อนาคตที่ดีกว่านี้ การงานที่คุณจบไปแล้วจะได้ทำสิ่งที่ดีกว่านี้ การฝันถึงอนาคตที่ดีกว่านี้ การฝันถึงการมีระบบการปกครอง ระบบตุลาการที่ดีกว่านี้ เป็นอาชญากรรมที่จะทำให้คุณตายเหมือนหมาข้างถนนและไม่มีใครสงสาร ในประเทศไทย แล้วมันจะเกิดซ้ำอีกไหมในประเทศไทย เกิด ทำไมมันจะไม่เกิดซ้ำล่ะ คนที่ฆ่าคนตอน16 19 47 53ไม่มีใครอยู่ในคุก คนที่อยู่ในคุกก็คือพวกเรา นอกจากโดนฆ่าแล้วยังติดคุกด้วย กายสิทธิ์สารพัดนึก แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง รักษาได้ทุกโรคยิ่งกว่ากัญชา รัฐประหาร 6 ตุลาฆ่าคนเสร็จรัฐประหาร รัฐประหารทุกครั้งเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็น shortcut วิธีแก้ปัญหาแบบรวบรัดฆ่าตัดตอนของชนชั้นนำ นึกอะไรไม่ออกรัฐประหาร จากนี้ไป รัฐประหารเมื่อไหร่ ต้องไม่จบเหมือนเดิม คนที่คิดจะก่อรัฐประหาร ต้องถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้ กองทัพต้องอยู่ภายใต้นายกที่เป็นพลเรือน ถ้าทำแบบนี้ได้อาวุธกายสิทธิ์ของชนชั้นนำที่เมื่อทำผิดใหญ่หลวงเมื่อไหร่ ดีดนิ้วรัฐประหารทุกอย่างหายไปกับตา จะต้องไม่มีอีกต่อไป แต่ยุติการรัฐประหารอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะ เวลาที่เขาใช้รัฐประหารนี่มันถึงที่สุดแล้ว ถึงทางตันจึงรัฐประหาร แต่ก่อนที่จะถึงทางตัน พวกเขามีไม้กายสิทธิ์อีกเล่มหนึ่ง ที่เรียกว่า ตุลาการขึ้นให้ได้ โดยรัฐบาลหน้านะไม่ต้องหวังอะไรกับรัฐบาลนี้ อีก7 เดือนก็มีรัฐบาลใหม่แล้วถ้าไม่ชิงยุบสภาหนีซะก่อน สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นให้ได้ก็คือ กระบวนการคืนความเป็นธรรม ให้กับผู้ที่ถูกป้ายสีดำเนินคดีทั้งหมด อนาคตของพวกเขาอนาคตของพวกเราที่สูญเสียไปจากการถูกกลั่นแกล้งโดยนิติสงคราม ต้องถูกนำกลับมาคืน โดยกระบวนการคืนความเป็นธรรม รัฐบาลต้องออกพรบตั้งคณะกรรมการ คืนความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องหาและผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมือง ทุกคดี ตั้งคณะกรรมการที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ทุกคนยอมรับได้ ขึ้นมาชำระสาสางคดีไหนอยู่ในชั้นตำรวจ เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองต้องยกอยู่ในชั้นศาลยกอยู่ในชั้นอัยการยก ตัดสินแล้วเข้าคุกแล้วต้องออกจากคุก แล้วอย่าบอกนะว่าทำไม่ได้ ฝากไปถึงชนชั้นนำนะคะ ที่ไม่ใช่แค่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณเคยไปสุดซอย แล้วรู้ตัวว่าไปต่อไม่ได้มาแล้ว ตอน 6 ตุลา 19 คุณฆ่านักศึกษา คุณทำให้นักศึกษาหนีเข้าป่าแล้วจับปืนสู้ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สู้กันหลายปี จนสุดท้ายคุณก็รู้ว่าไปต่อไม่ได้ ชนชั้นนำเองก็ไปต่อไม่ได้ นักศึกษาก็สู้ไม่ถอย สุดท้ายคุณก็ออกนโยบาย 66/23 ออกมานิรโทษกรรมให้กับนักโทษการเมือง กฎหมายออกรางวัลตอนเย็นประตูคุกเปิดเลยนะคะ ทำมาแล้ว เพราะว่าสุดท้ายคุณรู้อยู่แก่ใจว่าดันสุดซอยมันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้น 6 ตุลา 19 นำมาสู่นโยบาย 66/23 ที่ต้องนิรโทษกรรมนักศึกษา ทำได้อย่างไรในวันนี้ ศตวรรษนี้ ยุคนี้ที่คนที่ใฝ่ฝันถึงอนาคตที่ดีกว่าและกล้าออกมาเรียกร้องมีเต็มไปหมด เราไม่ได้คิดแค่ 66/23 ซึ่งคือการนิรโทษกรรมต่ำเกินไป ทำกับประชาชนมาตลอดหลายสิบปี ข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 40 ปีที่แล้ว 50 ปีที่แล้ว ต่ำเกินไป ในวันนี้นิรโทษกรรมไม่เพียงพอ เพื่อนของเราไม่ใช่แค่ต้องไม่ได้รับโทษ ไม่ใช่แค่ต้องออกจากคุกทันที แต่คดีความทุกอย่างต้องถูกปลดออกจากประวัติ และเกียรติยศศักดิ์ศรีของพวกเขาต้องถูกกู้คืนกลับมา ไม่ใช่ถูกตีตราว่าเป็นนักโทษ 112 นักโทษ 116 ผู้ต้องหาคดีพรบคอมพิวเตอร์
ชีวาตนต่อต้าน เสียชีพไปเสียผล คนสู้คือตาม ใครสั่งกลิด
หาร คุณอัจฉริยะ ศรีสว่าง คุณสุรสิทธิ์ สุภาภา คุณยุทธนา บูรศิริรักษ์ คุณวิสุทธิ์ พงษ์พานิช คุณสิริพงษ์ มันตะเสถียร คุณวสันต์ บุญรักษ์ ชาวไทยไม่ทราบชื่อถูกสะเก็ดระเบิดที่ศีรษะ